วาระประชาชนเป็นนโยบายของประชาชนเพื่อประชาชน เราจึงได้เดินทางไปทุกหนทุกแห่งทุกภูมิภาคพบปะกับพี่น้องประชาชนทุกสาขาอาชีพ
ผ่านทั้งร้อนและหนาวล่วงเลยมา ต่อสู้และทายทาอายุติธรรม ทำดีไว้เป็นเครื่องชี้นำ นำเราผ่านทุกระทม ก็กำเนิดเลือดเนื้อเพื่อปวงชน สร้างให้มีเหตุผล ประชาธิปไตย ยืนยงคงเคียงคู่ฟ้าไทยภูมิใจเรารับใช้ ผู้คนทุกคน จะเดินต่อไป เดินต่อไป ก้าวเดินไป ข้างหน้า ผ่านคืนวันผ่านเวลาสืบทอดอุดมการณ์
ถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การเมืองที่ซื่อสัตย์สุจริตไม่โกงไม่กิน การเมืองที่ทุกข์ร้อนไปกับประชาชนและตอบสนองความต้องการของประชาชน ถึงเวลาแล้วที่ประชาชนต้องมาก่อน สิ่งที่รัฐจะต้องหยิบยื่นให้กับคนไทยทุกคน เราให้เขาได้สองสิ่ง หนึ่ง คือบันไดแห่งโอกาส สองคือหลังพิงสำหรับเขาในวันที่เขาทุกข์ยากเราจะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงระบบสวัสดิการของคนไทยทั้งประเทศครั้งใหญ่
พรรคประชาธิปัตย์เป็นสถาบันการเมืองที่รับใช้พี่น้องประชาชนมาอย่างต่อเนื่องกว่า 61 ปี เคยเป็นรัฐบาลและร่วมรัฐบาลในหลายสมัย มีผลงานมากมายหลายด้านตัวอย่างเช่น ให้การรักษาฟรีคนจนเด็กและคนชรา เริ่มโครงการกขคจ.เป็นต้นแบบกองทุนหมู่บ้าน เริ่มเบี้ยยังชีพให้ผู้สูงอายุ จัดตั้งกองทุนเพื่อการศึกษาทำให้เยาวชนได้รับโอกาสแล้วกว่า 2 ล้านคน ให้นักเรียนดื่มนมฟรีและทานอาหารกลางวันฟรี สร้างถนน4 เลนทั่วทุกภาค ยกฐานะอบจ.ตั้งอบต.ทั่วประเทศ และได้มีการปฏิรูปที่ดิน ทำให้ประชาชนมีที่ทำกินแล้วกว่า 28 ล้านไร่ เหล่านี้ประชาธิปัตย์ได้ทำมาแล้ว และจะต่อยอดพัฒนาต่อไปเป็นวาระประชาชน
จะเดิ นต่อไป เดินต่อไป ก้าวเดินไป ข้างหน้า ผ่านคืนวันผ่านเวลาสืบทอดอุดมการณ์มั่นคง จะปกปักรักษาสัญญา ไว้ ประชาธิปไตยจะคู่ไทย อีกนาน
ผมต้อง กราบขอบพระคุณพี่น้องการต้อนรับ ผมและคณะ อบอุ่นมากที่นี่มีของแถมนะครับที่จริงผมไปมาทั่วประเทศมาที่นี่แก้มช้ำที่สุด ถ้าจะไม่ได้กลับมาอีกนี่ไม่ใช่การเมืองเลยครับการบ้าน เศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรที่ปลูกข้าวกับผู้ส่งออกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์มันคือเศรษฐกิจเดียวกันคือเรือลำเดียวกัน เราต้องเข้าใจความเชื่อมโยงตรงนี้เศรษฐกิจของประเทศจะดีได้ เศรษฐกิจของชาวบ้านต้องดีก่อนด้วยการมีแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจชนบทที่เป็นรูปธรรมพี่น้องที่ไม่มีที่ทำกินต้องเร่ง ไปจัดที่ทำกินออกเอกสารสิทธิ์ให้ มีระบบชลประทานมีการดูแลพันธุ์พืชเพื่อเพิ่มผลผลิต และตรงนี้แหละครับพอเราเชื่อมโยงไปถึงโลก เราก็มาดูเรื่องตลาดเรื่องราคาพืชผล โลกาภิวัตน์ไม่ได้น่ากลัวครับวันนี้โลกหยิบยื่นโอกาสให้กับคนไทย
จะเดินต่อไป เดินต่อไป ก้าวเดินไป
โอกาสมันมาจากน้ำมันแพงทั่วโลกก็คิดค้นหาว่าผลิตอะไรมาใช้ทดแทนน้ำมัน
ข้างหน้า
ในที่สุดตอนนี้ที่ฮิตกันมากทั่วโลกก็คือผลิตเอทานอล เอาไปผสมเป็นแก๊สโซฮอลที่เรารู้จักกัน จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ปรากฏว่าความต้องการพืชผลอย่างข้าวโพดอย่างมันสำปะหลังเพิ่มขึ้นมาก ไม่ใช่เฉพาะเอทานอลอย่างเดียวเอาไปทำแป้ง หรือแม้กระทั่งมันเส้นมันอัดเม็ดต่างๆขณะนี้ความต้องการมีมาก นี่ล่ะ โอกาสทองของพี่น้อง
จะเดินต่อไป เดินต่อไป ก้าวเดินไป
เติมน้ำให้นา เติมราคาให้ข้าว ที่ไหนมีน้ำมีผลผลิตเพิ่มเป็นเกือบเท่าตัว เพราะฉะนั้นเรื่องของระบบชลประทาน ที่ว่ามีคลองส่งน้ำมีอะไรเนี่ยจะเป็นการลงทุนขนาดใหญ่ส่งเสริมข้าวปลอดสารเคมีเรามีหน่วยงานรับรองเป็นระบบอยู่นี้ราคาก็ขึ้นเพราะมันเป็นที่ต้องการของต่างประเทศนะครับแนวทางอันนี้การเพิ่มมูลค่าการแปรรูปข้าวนะครับอย่างน้อยพี่น้องทำนาต้องไม่ขาดทุน
จะปกปักรักษาสัญญา ไว้ ประชาธิปไตยจะคู่ไทย อีกนานรวมใจประชาธิปัตย์สืบสานอุดม การอยู่คู่ฟ้าเมืองไทย ของเรา
ในส่วนสุดท้ายที่เป็นส่วนสำคัญของวาระประชาชนก็คือความสงบสุขความสันติสุข เราเชื่อครับว่าการจัดการที่ดีทำให้เจ้าหน้าที่ของรัฐขับเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกันอย่างมีเอกภาพ ขจัดเงื่อนไขของความรุนแรงคือความไม่เป็นธรรมเผยแผ่วัฒนธรรมที่มีความหลากหลายต้องเดินหน้าสร้างโอกาสและความหวังในพื้นที่ทั้งในส่วนของเศรษฐกิจโอกาสที่เมื่อจบการศึกษามาแล้วมีอาชีพมีรายได้พี่น้องทุกคนที่อยู่ใน3จังหวัดภาคใต้จะต้องรู้สึกว่าตัวเองภาคภูมิใจอบอุ่นใจที่จะอยู่ร่วมกันในผืนแผ่นดินนี้ภายใต้พระบรมโพธิสมภารขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เดินต่อไป เดินต่อไป
ตลอดเวลาที่ผมไปอยู่ที่เมืองนอกที่อังกฤษผมไม่เคยคิดเป็นอื่นผมรู้ว่าผมต้องกลับมาที่นี่ทำงานที่นี่รับใช้พี่น้องที่นี่ ผมไปเรียนอายุ11ตกเกือบทุกวิชา ผมไม่ตกวิชาเดียว คือเลขเพราะไม่ต้องใช้ภาษา แต่ผมอยู่ไป2 ปี3 ปี4 ปี ผมสอบได้ที่1ผมเข้ามหาวิทยาลัยที่เขาแย่งกันเข้าได้แล้วก็จบปริญญาตรีด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ที่เล่าเพื่อจะบอกกับพี่น้องว่าคนไทยไม่เป็นรองใครในโลก ผมมารับราชการทหาร เป็นอาจารย์อยู่โรงเรียนนายร้อย ผมก็กลับไปเรียนต่อปริญญาโท กลับมาเป็นอาจารย์อยู่ที่ธรรมศาสตร์ได้1 ปีก็เข้ามาทำงานการเมือง ชีวิตที่ผมคลุกอยู่กับการเมืองเพราะ ผมต้องการแก้ปัญหาของบ้านเมือง เวลาเราอยากทำอะไรเราก็ใช้มืออาชีพเวลาเราอยากแก้ปัญหาบ้านเมืองเราก็ต้องใช้มืออาชีพและตรงไหนผมช่วยบ้านเมืองได้ผมก็ช่วย คืนนี้ผมกลับไปพรุ่งนี้ผมต้องเดินทางไปฮ่องกง งานของนักลงทุนทั่วเอเชียแปซิฟิก เขาเชิญผมไปพูดเกี่ยวกับอนาคตของประเทศไทยผมก็ต้องการไปบอกกับชาวโลกว่าผมมั่นใจในอนาคตของประเทศไทยของคนไทย เพราะผมเชื่อว่าถ้าเราเพิ่มรายได้พี่น้องลดภาระพี่น้องดูแลพี่น้องเกิดแก่เจ็บตาย ไปได้ มีความสุขได้มีชีวิตที่ดีได้ อาจจะพูดถึงนโยบายคล้ายๆวาระประชาชนแต่สำหรับพรรคประชาธิปัตย์แล้ววาระประชาชนคือนโยบายที่พรรคได้ริเริ่มได้ลงมือปฏิบัติในอดีตที่พี่น้องสัมผัสได้ดังที่ได้ชมจาก VCD แผ่นนี้